สวัสดีครับทุกท่าน ปัญญาพารวยมาพบกับทุกท่านอีกแล้วครับวันนี้ที่ 14 พฤษภาคม 68 สำหรับเลขรูดทั้ง 5 หน่อยประจำวันนี้ จะเป็นอะไรก่อนอื่นเท้าความถึงเมื่อวานหวังว่าทุกท่านคงจะแฮปปี้กับเลขรูดที่ได้ไปนะครับไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเฉพาะกิจกับกาชาดให้รูด 1 กับ 7 พิเศษกับปกติให้รูด 9 กับ 0 ครับ ท่านสามารถจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งหรือทั้งสองตัว รูด เพื่อ ป้องกันความเสี่ยงและ VIP ท่านสามารถให้ 8 กับ 2 ทำงานในการรูดได้ครับ 2 ตัวบนล่างกลับ 19 ประตูรูดได้เลยครับขอบพระคุณที่กดไลค์ขอบใจที่กดแชร์มีตังแน่ๆถ้าท่านกดติดตามปัญญาพารวยเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ